ผู้ชมคะครั้งนี้นะคะเป็นกรณีที่คนงานตกหลุมเสาเข็มไซต์งานก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มที่สถานีหลานหลวงนะคะลึกถึง
ครับ
19 เมตรค่ะคุณผู้ชมคะจากนั้นเนี่ยดินปากหลุมมันก็สไลด์ลงไปทับคนงานที่ว่านะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการระดมทีมเร่งค้นหาอยู่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณเที่ยงครึ่งที่ผ่านมานะคะตำรวจนางเลิ้งนะคะได้รับแจ้งว่ามีคนงานเนี่ยพลัดตกลงไปในหลุมที่อยู่ระหว่างการรื้อถอนเสาเข็มสะพานลอยเดิมของกรุงเทพมหานครในพื้นที่ก่อสร้างสถานีหลานหลวงของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะก็อยู่ระหว่างซอยหลานหลวง 6 กับซอยหลานหลวง 8 นะคะในเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายหลุมที่ว่านี้ค่ะมีความลึกประมาณ 19 เมตรคนงานคือนายสราวุธอายุ 33 ปีเป็นคนงานจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการขันน็อตเพื่อเก็บเสาเข็มบริเวณปากหลุมก็มีเพื่อนร่วมงานคนอื่นเนี่ยอยู่บนแผ่นเหล็กแต่จังหวะนั้นค่ะเกิดสไลด์นะคะมีดินสไลด์นะคะจากฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็ดินเนี่ยเกิดยุบตัวลงไปก็ดึงร่างของนายสราวุธเนี่ยลงไปด้วยค่ะเพื่อนร่วมงานที่อยู่ใกล้เคียงก็พยายามแล้วนะคะคุณผู้ชมที่จะคว้าตัวนายสราวุธเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถคว้าได้ทันค่ะเพราะว่าดินเนี่ยมันสไลด์ลงไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ทับร่างนายสราวุธด้วยนะคะ หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริได้โหนสลิงลงไปในหลุมพยายามใช้มือขุดดินออกนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเปิดช่องอากาศให้ข้างล่างเนี่ยเขาหายใจได้นะคะแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าดินมันเหนียวเกินไปก็เลยต้องกลับขึ้นมาจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ได้ใช้รถแบ็คโฮตักขุดดินขยายพื้นที่บริเวณปากหลุมแล้วก็ใช้ไม้อัดกันดินนะคะป้องกันการสไลด์แต่ก็ไม่สามารถหยุดการสไลด์ของหน้าดินได้ทำให้แผนการที่ว่านี้ต้องยุติลงค่ะ
ครับ
ทางด้านผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์บอกนะคะว่าจากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญพบว่าการใช้รถแบ็คโฮตักดินเปิดหลุมเสาเข็มให้กว้างขึ้นแล้วก็ใช้ไม้อัดกั้นดินไม่ให้สไลด์ตามลงไปในหลุม อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมจะเอาไม้กัดไม้อัดเนี่ยกั้นไว้นะคะ
ครับ
คือตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถต้านแรงสไลด์ของดินได้ค่ะรวมทั้งการสไลด์ของดินบริเวณนี้เนี่ยยังส่งผลกระทบต่อโครงสร้างตัวอาคารบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุรวมถึงเสาไฟฟ้าที่เสี่ยงต่อการพังถล่มลงมาดังนั้นต้องเปลี่ยนแผนค่ะคุณผู้ชมคะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าในกรณีที่ฝนตกอาจจะทำให้น้ำท่วมหลุมที่ขุดขึ้นได้และน้ำจะผ่านดินบริเวณปากหลุมไหลลงหลุมเหมือนเดิมดังนั้นค่ะเขาก็ต้องเปลี่ยนแผนการช่วยเหลือคุณผู้ชม
ฮะ
ด้วยการใช้แผ่นเหล็กชีทพายแทนนะคะ ดังนั้นเนี่ยรถแบ็คโฮเนี่ยก็ต้องหยุดยุติการที่จะขุดชั่วคราวก่อนในช่วงเวลานี้คือเขาต้องรอค่ะรอให้แผ่นเหล็กชีทพายซึ่งบริษัทรับเหมาลงเสาเข็มเนี่ยเขาจะต้องไปเอามาจากบริษัทย่านปทุมธานีค่ะ
เราได้รับแจ้งเนาะประมาณเที่ยงครึ่งนะ แล้วก็รีบมาตรงนี้ก็เห็นสภาพเป็นแบบนี้แล้วนะแต่ว่าเท่าที่สอบถามกับทีมงานเขาเนี่ยก็แปลว่า มีคนงานตกไปเนาะแล้วนี้เวลาผ่านไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วเนาะแนวทางการช่วยเหลือเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับตอนแรกเบื้องต้นก็ จะทำอีกทีหนึ่งตอนนี้สุดท้ายเนี่ยล่าสุดเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือเขาจะกั้นชีตพาย เพื่อไม่ให้ดิน สไลด์ทั้ง3ด้าน4ด้าน ดินจะสไลด์ลงไปนะครับก็คงต้องใช้เวลาเพราะว่ามันต้องรอชีตพายอีกแต่เขาก็
ส่วนทางด้านของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะคะก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดฝนตกลงมาต่อเนื่องค่ะทำให้เกิดดินสไลด์ก็เลยเกิดอุบัติเหตุที่ว่านี้ขึ้นตอนนี้โครงการอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือคนงานรายนี้อย่างเต็มที่ซึ่งรฟม.ก็ขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้สั่งการที่ปรึกษาและผู้รับจ้างให้เร่งตรวจสอบหาสาเหตุและมาตรการป้องกันในกรณีนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกค่ะ